Need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never. Need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never.
วันนี้บุ๋มจะออกมาตอบคำถามสำหรับหลายๆคนที่ทักเข้ามาถามบุ๋มกันเยอะมากๆ ว่าบุ๋มใช้อะไรผิวหน้าสดถึงได้ขาวสวยเนียนใส ไม่มีสิวฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าริ้วรอยต่างๆเลย ผิวกายก็ยังขาวเนียนมีออร่าอีกด้วย ก็นี่เลยบุ๋มใช้สบู่นีออนเซรั่มตัวนี้เป็นประจำทุกวันนั่นเองค่ะ
แล้วนี่ก็คือก้อนสบู่ของเขา ซึ่งสบู่ตัวนี้โอ้โห ฟองของเขาเนี่ยนุ่มเนียนละเอียดมาก สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและก็ผิวกาย ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ ซึ่งเขามีสรรพคุณที่จะช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำและริ้วรอยต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ช่วยลดรอยแตกลายใช้แล้วผิวนุ่มชุ่มชื่นไม่แห้งกร้านเลย และหอมติดผิวเราอีกด้วย เดี๋ยวบุมจะฟอกแขนให้ดูเลยค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนมากๆว่าข้างที่เราฟอกผิวของเราจะขาวใสขึ้นทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยจ้า
บุ๋มบอกเลยจริงๆนะว่าสบู่นีออนเซรั่มตัวนี้ใช้ดีมากๆเลย ใช้แล้วผิวของเราจะขาวใสขึ้นภายใน 7-14 วันอย่างแน่นอน แล้วราคาของเขาอยู่ที่ก้อนละ 39 บาทเองค่ะ ที่สำคัญตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็คุ้มมากๆเลย เพราะว่าซื้อ 5 ก้อนแถม 5 ก้อนในราคา 200 บาทส่งฟรี ซื้อ 10 ก้อนแถม 10 ก้อนในราคา 320 บาทส่งฟรี แล้วเขาแถมจริงขนาดสบู่เท่ากันทุกก้อนเลยนะคะ ใครไม่ซื้อตอนนี้บอกเลยว่าพลาดมากจริงๆ ใครสนใจก็ inbox เขามาได้เลยจ้า
Need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never. Need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to But it's never.